นายรักเกียรติสุขธนะอดีตนักศึกษาผู้เป็นผลผลิตจากยุคประชาธิปไตยเบ่งบาน ตัดสินใจก้าวเข้าสู่แวดวงการเมืองด้วยอุดมการณ์ที่มุ่งมั่นแน่วแน่ที่จะเสียสละทำงานเพื่อประเทศชาติ จนได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถึงเจ็ดสมัยและรัฐมนตรีอีกห้าสมัย แต่ด้วยสภาวะแวดล้อมทางการเมืองที่เต็มไปด้วยสุรานารีภาชีกีฬาบัตร ทำให้เขากลายเป็นนักการเมืองที่อยากได้อยากมีอยากเป็นเหมือนนักการเมืองคนอื่นๆ จนในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขถูกกล่าวหาว่ารับสินบนจากบริษัทยาแล้วร่ำรวยผิดปกติ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ศาลจึงมีคำพิพากษาจำคุกและยึดทรัพย์ นายรักเกียรติได้หลบหนีถูกจับจำคุก และในที่สุดได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษและปล่อยตัวเป็นอิสระอีกครั้งทำให้ผันตนอุปสมบทเป็นพระภิกษุโดยใช้นามว่ารักเกียรติรักขิตะธัมโม ปัจจุบันจำพรรษาและปฏิบัติธรรมอยู่ณศูนย์ปฏิบัติธรรมวังพญานาควัดใหม่สุขธนะศรีนคราราม จังหวัดอุดรธานี ประสบการณ์จากผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นนักการเมืองที่มีชื่อเสียงแต่กลับทำผิดกฎหมายจนต้องติดคุกด้วยข้อหาทุจริต และในที่สุดผันตัวเองมาเป็นนักบวชจึงเป็นสิ่งที่น่าศึกษาวิเคราะห์เพื่อเป็นข้อคิดในการครองตนครองคนและครองงานเป็นอย่างยิ่ง ร่วมเรียนรู้จากประสบการณ์ของพระรักเกียรติ กับดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทอง
คือว่าอาตมานี่เป็นทนายความมีรู้ความรู้ทางด้านกฎหมาย แต่ไปกระทำความผิดเสียเอง
อ๋อ
เป็นสสเป็นนักการเมือง เป็นนักการเมืองอาวุโส อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน แต่ไปกระทำความผิดฐานทุจริตคอร์รัปชันก็ให้ลงบทหนัก และอีกอันหนึ่งเนี่ยผู้สาท่านหนึ่งท่านกรุณาเขียนเลยนะ ว่าอาตมาเป็นรัฐมนตรีห้ารอบ เคยเข้าไปถวายสัตย์ต่อพยานต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าจะซื่อสัตย์สุจริตแต่ไปกระทำความผิดเสียเอง
อืม อืม
นะฮะต้องลงบทหนักคำว่าบทหนักก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ นะทำผิดคูณสาม
อืม
ห้าปีก็กลายเป็นสิบห้าปี
โอ้นี่ผมขนลุกเลยนี่นี่พูดจริงๆขนลุกเลยพอฟังอย่างนี้
เป็นสิบห้าปี ฮะ ฮะนี่นี่เป็นเป็นเป็นคำพิพากษาที่อาตมาฟังนะฟังคำพิพากษาอยู่บ้านนะ
อยู่บ้าน
อ่าไม่ได้ไปฟัง
ตอนนั้นไม่ยอมไปฟังที่
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปฟัง
ครับพอรู้ว่าฟังก็ถูกถ้าถ้าถ้าถูกตัดสินจำคุกก็เข้าเรือนจำเลย
ก็เอาเอาขึ้นรถเข้าเรือนจำเลย
อ๋อ
เพราะไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกามีศาลเดียวฮะศาลอาญานักการเมืองมีศาลเดียวครับ
ครับ ครับ
นะถ้าดำหนีไปอยู่ในรูเขายังจับได้
อืมครับ
ใช่ไหมเราก็มีความรู้สึกว่าเราซ่อนตัว ต้องเปลี่ยนที่อยู่ทุกสามเดือนต้องไปอาศัยหลานชายหลานชายมาเรียนหนังสือหลานไปอยู่กับหลานคนนี้สามเดือนไปอยู่คนหลานคนนี้สามเดือน ย้ายไปเรื่อยๆก็เอาเงินเขาใช้ด้วยเอาเงินหลานด้วย
แต่เอาเงินเขาใช้ด้วย อืม ครับ
นะหลานได้พ่อเขาส่งมา หกพัน เจ็ดพัน ก็ไปแบ่งเขา สามพัน สามพัน ก็วันละร้อยต้องกินข้าวไม่ให้เกินวันละร้อย
อ๋อ
จากคนที่มีเงินมากนะ
ครับ
จากคนที่โอ้โหเวลาเล่นการพนันกล้าเล่น นะไพ่ใบละ
สิบล้านที่บอก
สิบล้านยังกล้าแทง
อืม
ความจริงอาตมาก็ไม่ใช่ว่าจะจะยกตัวเองไปสอนสามารถไปสอนคุณทักษิณได้
ครับ
แต่ว่าอาตมาขอยกตัวเองเป็นตัวอย่าง
ครับ
ว่าชีวิตอาตมาเนี่ยประสบความสำเร็จนะถึงเป็นรัฐมนตรีถึงห้ารอบแล้วก็ประสบความล้มเหลวถึงติดคุกติดตาราง
ครับ
ถ้าทำใจยอมรับโทษทันแล้วก็หันมาปรับเปลี่ยนแก้ไขแก้ไขเพื่อปรับเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่ นะคนติดคุกติดตารางบางทีชีวิตมันจมลงมันก็จมลงไปเลยแต่ว่าถ้าไม่ปรับเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนแปลงถ้าเปลี่ยนแปลงได้ก็สามารถดึงชีวิตที่จมลงขึ้นมากลับสู่เส้นทางความสุขได้อย่างที่อาตมาได้อย่างที่มาเป็นทุกวันนี้ แต่ถ้าถ้าเรานะจมลงนะถูกคำพิพากษาตัดสินให้ลงโทษหนีไปไม่ยอมรับคำพิพากษาแก้ตัวนะแทนที่จะแก้ไขก็แก้ตัวอย่างทุกวันนี้ไม่แก้ตัวเปล่าก็มีขบวนการทำลายชาติบ้านเมืองด้วย อาตมาว่าไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะทำให้ไม่สามารถแก้ไขชีวิตของตนกลับสู่เส้นทางที่จะเป็นความสุขของชีวิตได้